นี่ไงปัญหาเรื่องขนก็ยังไม่หมดไปเลยนะมีปัญหาใหม่มาอีกแล้วนะ พี่คะ ส้นเท้าแตกทำไงดีคะ นี่ถามกันตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะเนี่ยส้นเท้าแตกอ่ะเออก็เป็นปัญหาเอายกดูกันใหญ่เลยเอาดูกัน ชอบคนดูที่นี่นะมีอะไรปุ๊บนะจะมีส่วนร่วมทันทีส้นเท้าแตก ก่อนอื่นหาสาเหตุก่อนนะคะเรื่องส้นเท้าแตกนะคะคุณคือเกิดจากที่คุณชอบใส่รองเท้าแตะแตะอะแตะรองเท้ามันก็บ่อยแล้วแตะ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  เออมันก็แทะกระแทะกระแทะกระแทะบ่อยๆแล้วแล้วคืออะไรรู้ป่ะส้นเท้าโดนอากาศมันก็แตกและแห้งเออส้นเท้าโดนอากาศแตกและแห้งค่ะคุณคือถ้าคุณมีการบำรุงรักษาส้นเท้าหรือเท้าบ่อยๆทาครีมหนวดบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็พอช่วยได้หรือถ้าไม่อย่างนั้นถ้าคุณไม่อยากให้ส้นเท้าคุณโดนอากาศคุณต้องใส่แบบรองเท้าหุ้มไงเออปิดหัวปิดท้ายอย่างนี้หรือใส่ถุงเท้าเออส้นเท้ามันก็จะได้ไม่โดนอากาศแล้วไม่แห้งไม่แตกมากนักนะหรือ คนที่น้ำหนักตัวเยอะอ้วน ใช่ไหมเท้าก็รับแรงเยอะไงเออ คนรับแรงเยอะก็ด้านไงเดินไปก็ด้าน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 ก็แห้งด้านแห้งแห้งก็แตก ก็แตกอีกละเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุหลักๆถ้าคนแตกแล้วทำยังไงดีเอออย่าไปช่างมันนะแตกแล้วบางทีมันเจ็บปวดนะเออบางคนแบบเดินไปเงี้ยแล้วก็มันจะมีแบบเศษด้ายเศษอะไรเงี้ยเนาะติดเข้าไปในร่องอะไรเงี้ยอู้ตายเจ็บปวดแล้วเวลาใส่รองเท้าแบบเปิดส้นน่ะเห็นแบบ ตายนึกว่าแผ่นดินแยกอะ ส้นเท้าแท้ๆไม่อยากเห็นหน้าเลยเห็นเท้าแล้วไม่อยากเห็นหน้าเลยจริงถ้าเท้าแตกส้นเท้าแตกทำไงหนึ่ง รวบรวมมาเลยนะ คนที่เขาเคยทำแล้วรีวิวมาว่าเลิศ เอาน้ำยาบ้วนปากผสมกับน้ำส้มสายชูเออน้ำยาบ้วนปากผสมน้ำส้มสายชูอย่างละครึ่งถ้วยแช่เท้าไว้สามสิบนาที อ่าสอง เอ่อพอมันแช่ไว้สามสิบนาทีปุ๊บเท้ามันนิ่ม คุณก็เอาที่ขูดอ่ะมันจะมีแบบว่าตัวที่ขูดอะนะขูดเท้าอ่ะเออหนังอ่ะหนังอ่ะขูดหนังตอนเนี้ยพอเท้ามันนิ่มหนังมันนิ่มคุณก็มาขูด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 หนังกำพร้าตรงส้นเท้าหรือว่าไอ้จุดไหนที่แบบว่าไอ้เราเหยียบมากเราใส่ส้นสูงแล้วกดทับมากนะก็ขูดขูดออกนะทำนี้มันก็จะนุ่มเนียนขึ้นอันนี้ก็ช่วยได้ทำบ่อยๆนะสองคือ เวลาคุณทำความสะอาดเท้าแล้วทำงี้เอาเปลือกกล้วยนะที่เรากินไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมเหลือแต่เปลือกปุ๊บเราก็มาถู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 ที่ส้นเท้าเราทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วคุณค่อยล้างออกเขาบอกอาทิตย์หนึ่งให้ทำ สองถึงสาม วันจะช่วยได้กล้วยนะกล้วยนะเออเลิศนะทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาส้นเท้าแตกนะคะคุณอ่ะรู้กันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้า ดิฉันมีแขกรับเชิญคนหนึ่งเธอบอกเลยว่าชีวิตที่ล้มแล้วมันสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้สักครู่เดียวค่ะ